โอเค ชิหายแล้วคนดู หลังจากเมื่อวานที่ผมบอกที่ผมกำลังจะเตรียมขึ้น stream ตอนประมาณ ดอกตอนแรกก็ว่า <coughs> ก็จะลองเล่นสักบ่ายสองบ่ายสาม เปิดคอมผมก็ออกไปข้างนอก เขาเรียกว่าอะไรวะ ออกข้างนอกจะไปหาอะไรกิน เปิดคอมค้างไว้ เปิดอะไรจุดพักใจเอ้ยจุดพักใจค้างไว้แล้วก็มากลับมาอีกทีมาเล่นสักชั่วโมงหนึ่ง อยู่ดีคอมเอ้ยโน้ตบุ๊กก็ดับไปเลยเห็นไหม ไฟชาร์จก็ไม่ขึ้น เห็นปะอันนี้ผมก็ยังชาร์จอยู่นะ ไฟก็ยังติดปกตินะ อันนี้กล้องไม่ดีนะครับ เพราะมันเลยเห็นเป็นกระพริบกระพริบกระพริบ เห็นปะกดก็กดไม่ติด โหแบบอากาศร้อนจริงๆ อันนี้มันดับตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ผมมา ลองอันนี้เฉย อ่ะสำหรับตอนนั้นใครที่บอกว่าเออพี่ผมอยากเห็นห้องพี่อ่ะ ถือว่ารีวิวไปด้วยอ่ะ <coughs> เนี่ยหน้าโต๊ะ อ่ะ ถือว่ารกอยู่นะ อันนี้ยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยอ่ะอันนี้ไมค์นะ อันนี้ไมค์ที่ใช้ stream กล้องไม่ค่อยชัดนะครับ แล้วก็พวก figure อันนี้เป็นไฟนะครับ ไฟที่ไว้ติดกับบนนู้น เพื่อแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้ มันสว่างเห็นหน้าเวลาเปิดกล้องนะครับ เห็นหน้าชัดขึ้น แล้วก็ นี่ โปสเตอร์เป็นผ้าแปะ แล้วก็พระที่แขวนไว้ แล้วก็ที่นอนเห็นปะ โคตร stream ครบจบในหลักสูตรเดียว นั่งเล่นแป๊บหนึ่งเมื่อยหลังลงไปนอน แล้วก็มีผ้าเช็ดเท้าอยู่ที่พื้น นี่ <coughs> แล้วก็ที่เพิ่งซื้อมาไม่นาน เป็นของ limited จากปิกาจูที่ collab กับโออิชินะครับ แล้วก็ของแล้วก็เครื่องมือออกกำลังกายต่างๆ นี่ถุงมือ ดัมเบล โอ้แต่อากาศร้อนจริง ร้อนจนโน้ตบุ๊กดับ แล้วก็ figure แล้วก็พวกบัตรอะไรต่างๆ โอเค เดี๋ยวเราจะถ่ายไปตอนที่เราไปเคลมแล้วกัน เดี๋ยวไปเคลมก่อน โอเค ผมก็กลับมาจากการเคลมแล้วนะครับ ก็ ผมไม่สามารถถ่ายมาให้ได้เพราะว่าลูกค้าเขาเยอะมาก ผมไม่กล้าแบบถามอะไรเขาเยอะเพราะว่าโอ้โห ไม่น่าได้ โอเค เราก็จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับการไปเคลมนะครับ ผมก็ต้องเตรียมโน้ตบุ๊กสายอะแดปเตอร์แล้วก็บัตรประชาชนไปนะครับผมเขาก็จะถาม เขาก็จะขอดูบัตรประชาชน แล้วก็ขอตามที่ผมบอกไปเลย3อย่าง แล้วก็จะถามเรื่อง อาการของมันว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ ตอบตามปัญหาเราไปนะครับผม โอเค หลังจากตอนนั้นเรารีวิวนิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับ โต๊ะหน้าคอมไปก็นี่นะครับผม เอามารีวิวดีๆละ นี่นะครับผมก็น้องเลมนะฮะ นอนอยู่ตรงนี้ แล้วก็น้องเลมที่กำลังโบกมือ แล้วก็โปจิ แล้วก็นี่ครับ แล้วก็ของออกกำลังกาย แล้วก็ชุดออกกำลังกาย แล้วก็น้องกุละที่กำลังนอนอยู่ แล้วก็แมวเน่า ที่ผมชอบเอามาหนุนตอนสตรีมเกมทุกรอบ แล้วก็เล่นเกมทุกรอบ แล้วก็แว่นตาที่อยู่ตรงนี้ เอาไว้สำหรับผมเล่นเกมนานมากเกินไป แล้วก็ไดร์ ไม่ใช่ไดร์เป่าผม ไม่ใช่ ผมพูดผิด เครื่องดูดฝุ่นแบบขนาดจิ๋ว สั่งมาจาก TikTok บอกเลยว่าดีมาก ใส่ตรงนี้แล้วก็ดูดนะครับ ตรงนี้เป็นฝั่งดูด ก็ดูดได้อยู่นะครับ แต่ดูดไอ้พวกข้างในไม่ได้ ต้องถอดปุ่มออกก่อนถึงจะดูดได้นะครับ ในคีย์บอร์ดไม่ได้ อันนี้ไว้เป็นด้านนี้เป็นด้านเป่า บอกเลยว่าใช้ดีนะครับ เห็นปะ สีไอ้พวกฝุ่นพวกอะไรยังติดอยู่เลย ผมขอไปเช็ดทีหลัง โอเค แล้วก็พวกดัมเบล ดัมเบล 6 โล ดัมเบล 8 โล แล้วก็ของพวกคีย์บอร์ด พวกอะไรเป็นกล่องนะครับ ไว้เตรียมประกันพวกเคลมยังอยู่นะครับ ประกันเกี่ยวกับคีย์บอร์ด แล้วก็ประกันนี้หมดไปแล้ว ประกันไอ้พัดลมตรงนี้หมดไปแล้ว ซื้อมา 2 ปีกว่าก็ใช้ได้ครับ แต่ต้องเปลี่ยนใหม่ละ เพราะว่ามันเก่าแล้ว มันเก่าแล้ว คราวนี้พัดลมมันเป่าช้าแล้ว เดี๋ยวต้องหาอันนี้มาใส่ใหม่ แล้วก็ตู้ ตอนนั้นก็น่าจะเห็นไม่หมด อันนี้เป็นของพ่อผม เป็นเหล้า เห็นปะ อันนี้ผมไม่สามารถอ่านได้เหมือนกัน เพราะว่าผมอ่านไม่ออก <laughs> ผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่ เนี่ยครับ เป็นเหล้าของพ่อฮะ เป็นเหล้าจีน เหล้าอะไร แล้วก็ฟิกเกอร์ของผมนะครับ ชั้นสองเป็นฟิกเกอร์ผม แล้วก็หมากำลังเห่าอยู่ ฟิกเกอร์ กองฟิกเกอร์นะฮะ เป็นฟิกเกอร์มือสอง แล้วก็ฟิกเกอร์มือหนึ่ง ผสมกัน แล้วก็อันนี้บัตรสำเร็จการจบผม อันนี้ก็เป็นเก้าอี้ เป็นรถไม้สัก แล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อยู่ข้างล่าง อันนี้เป็นเตา แล้วก็ที่วัดไฟฟ้า แล้วก็พวกของอะไรต่างๆ ประมาณนี้แหละ แล้วก็พัดลมที่อยู่ตรงนั้น ตอนแรกจะอยู่ตรงนี้ คนดูเห็น เพราะว่าที่คนดูเห็นก็ตอนนี้ ไอตอนแรกไว้ตรงนี้ แต่ไปมาๆมันร้อน ก็เลยต้องย้ายไปอยู่ตรงนั้น เพื่อให้มันดูดลม ดูดลมเย็น เอ้ย ดูดลมเย็นจากหน้าต่างเข้ามา จะได้เย็น แต่สิ่งที่แลกมาก็นั่นแหละครับ มันดูดเอาฝุ่นมาด้วย ดูฝุ่นดิ เซนเซอร์ครับ โอเค มันไม่ค่อยเซนเซอร์นะ มีฝุ่นเต็มหมดเลย แต่ว่าจะแกะมาล้าง อันนี้ก็มืดแล้วนะ ออกข้างนอกก็จะมีแต่หญ้ามีอะไรเต็มไปหมด อากาศบอกเลยร้อนสุดๆ ขนาดตรงนี้เป็นพื้นที่โล่งนะ อันนี้ก็ให้ดูไม่ได้ เพราะว่ามันมืดแล้ว โอเค รีวิวแค่ห้องผมนี่แหละ เดี๋ยวรีวิวมาก เดี๋ยวโดนบ่นนะฮะ แม่มันนอนอยู่ขวามือนะฮะ อยากให้รีวิว ขอสัก 15 ไลค์ เดี๋ยวรีวิวให้ดูเลย <laughs> คงจะมีอะนะ แล้วก็ถังสี ที่แปะไว้ตรงนี้ เวลาลมแรงมามันจะได้ไม่กระแทก แต่ดัมเบล 2 โล เอาไว้ อันนี้ตัววอร์มนะครับ ตัววอร์มก่อนออกกำลังกาย อันนั้นชุดออกกำลังกายผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ ที่มารับชมจนจบคลิปของเรานะครับผม โอเคครับ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย ไว้เจอกัน บ๊ายบาย